และแล้วตอนนี้คุณก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่ 5 กันอีกแล้ว เย่ยูฮู ก็กลับมาต่อเกม Minecraft ของเราอีกแล้วนะทุกคนตือเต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 ออะไรของมึงเนี่ยโอ้มาทุกคนคือต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราได้ pickaxe enchant มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วยูฮู คือบางคนเนี่ยตอนนี้อาจจะงงว่าพี่เวฟครับทำไม enchant ของพี่เนี่ยมันพังไปมากขนาดนั้นก็อยากจะบอกว่าที่มันพังไปมากขนาดนั้นเนี่ยผมเป็นเพราะอะไรรู้ว่าเป็นเพราะสิ่งนี้เลยฮะ ใช่ครับคือเราไปฟาร์มหินมาโคตรเยอะเลยคือฟาร์มมาเยอะมากอะ <laughs> คือแบบฟาร์มมาแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยอะ ก็วันนี้เนี่ยผมหลังจากที่มีน้องๆเนี่ยเห็นสภาพบ้านของพี่เวฟเนี่ยผมไปที่ part ที่แล้วหรือว่า part ก่อนหน้านี้ใช่ไหมหลายคนเนี่ยก็จะบอกว่าเห็นไอ้เจ้า สวัสดีครับ มาทำไมกันเยอะแยะครับ ขอไม่ยุ่งแล้วกันแค่เรื่องนี้คือก็มีหลายคนเนี่ยอยากจะให้พี่เวฟเนี่ยสร้างบ้านใหม่สักทีเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราแทบจะยังไม่ได้สร้างบ้านใหม่เลยวันนี้เราก็เลยจะมาฉวยโอกาสเนี่ยผมในการสร้างบ้านนั่นเองซึ่งจุดที่พี่เวฟจะสร้างบ้านเนี่ยก็ได้เคยบอกไปแล้วนะทุกคนก็คือไอ้บริเวณตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะสร้างบ้านครับฉะนั้นวันนี้เราจะมาสร้างบ้านใน Minecraft กันแต่บอกเลยว่าบ้านที่ผมจะสร้างมันอาจจะไม่ได้สวยอย่างที่ทุกคนคิดเนี่ยเนื่องจากว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอเว้ยคือตอนนี้โจทย์ของผมก็คือว่าเรามีแค่ไม้โอ๊กในการสร้างบ้านแล้วก็จะเป็นเจ้าหินหยาบในการสร้างบ้านเท่านั้นซึ่งผมจะต้องคิดแบบบ้านเพื่อไอ้สร้างไอ้พวกนี้ขึ้นมาเว้ยซึ่งมันยากมากแต่ถ้าเกิดว่ามีต้นสนมันก็จะทำให้เราง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะออกไปหาต้นสนกันไหม ไม่ผมจะไม่หาต้นสนก่อนเราจะสร้างบ้านเก็บของกันก่อนดีกว่า <laughs> ซึ่งการในสร้างบ้านเก็บของเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ที่ดีนะแต่ผมยังไม่อยากจะสร้างให้มันดูใหญ่อลังการงานสร้างเท่าไหร่อ่ะคือเพราะอะไรรู้ว่าทุกคนคือยังไงก็ตามเว้ยในอนาคตอ่ะเราก็ต้องมาสร้างบ้านที่หลังใหญ่เบ้อเร่อเทอท่าแล้วแบบหลังใหม่อยู่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้โจทย์ของเราก็คือเราจะสร้างบ้านใต้ดินครับใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดเราจะสร้างบ้านใต้ดิน ซึ่งโจทย์ผมจะต้องเอาโจทย์ของผมก็คือผมจะต้องเอาบล็อกแต่ละบล็อกแล้วก็ทุกๆอย่างไปสร้างนั่นเองฮะก็ขอหน่อยแล้วกันนะมีฐานเรือไหมโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปเอาไม้ตรงนู้นด้วย no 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 อย่าทำร้ายเรานะเพื่อนพวกนายจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหมอย่ายิงมานะได้นะ วัวลองหยุดเลยละมึง stop สุดอยู่นั่นแหละไหนไหนว่าขาโลเซนี่ทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเราก็มีไม้อยู่นี้หน่อยเนาะเราจะเก็บไปนะครับผมเพื่อที่เราจะเอาไม้ตรงนี้ไปทำการสร้างบ้านอยู่ฝั่งโน้นซึ่งก็พูดได้คำเดียวว่าเราจะสร้างใต้ดิน <laughs> คือถ้าเกิดว่าถามว่าเอาทำไมจะต้องเป็นใต้ดินด้วยพี่เวฟทำไมไม่ทำเป็นบ้านบนดินเลยก็คือก็ตามภาพนะครับผมอยากจะสร้างบนดินให้มันดูใหญ่ไปเลยแต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์อย่างเช่นไม้ของเรามันไม่ครบเพราะว่าผมต้องการสร้างบ้านที่มันมีไม้สนด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านโดยที่มันมีแบบไม้โอ๊กอย่างเดียวผมรู้สึกว่ามันไม่สวยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะสร้างบ้านโดยที่จะมีไม้สนด้วยซึ่งเราจะสร้างไว้บริเวณไหนดีบริเวณไหนที่มันเหมาะสำหรับการสร้างบ้านของเราที่มันอยู่ใต้ดินวะทุกคนผมคิดว่าบ้านที่อยู่ใต้ดินผมคิดว่ามันควรที่จะอยู่บริเวณนี้แต่ตอนนี้มันผมวิ่งมาแล้วผมเจอมันเป็นหลุมว่ะเราควรทำยังไงกันหลุมนี้ดีวะคือถ้าเกิดว่าเราถมหลุมนี้มันก็ไกลอยู่ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะต้องเล็งเป้าหาพื้นที่ในการสร้างบ้านใหม่ที่ไม่ใช่ตรงนี้ไปผมคิดว่าเราควรที่เอาไว้ใกล้ๆกับบ้านใหม่ของเอ้ยไม่ใช่แต่บ้านเก่าของเราดีกว่าน่าจะเป็นหน้าผาริมตรงนี้ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะ มันสามารถทำได้นะอัปเกรดบ้านมาอยู่ในนี้ก่อนแล้วในอนาคตเราค่อยไปสร้างหลังใหญ่ๆตรงนู้นใช่ครับมันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแหละสำหรับผมนะขอเหล็กหน่อยฮะวันนี้มาต้องการเหล็กหนึ่งก้านอุ้ยเดี๋ยวนะไม่ต้องการแล้วมีพลั่วอยู่อ่ะนอนก่อนแล้วกันทุกคนตอนเช้าเราจะได้ออกไปทำงานแล้วก็กะระยะบล็อกต่างๆสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยเราจะต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนว่าเราจะเอาตรงไหนเป็นทรงบ้านของเราฮะซึ่งก็พี่เวฟก็จะทำประมาณบริเวณนี้เราต้องทำยังไงใช่ครับเราก็ต้องมากะกันว่าเราจะเอาบ้านเราประมาณไหนผมก็จะเอาประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 8บล็อกตรงนี้แล้วความลึกเนี่ยผมจะเอาลึกมาถึงตรงนี้ใช่เอาตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราค่อยถมดินเพิ่มเติมก็ยังได้โอเคงั้นเราเคลียร์กันทุกคนเอาตรงๆตามจริงว่าการสร้างบ้านใต้ดินอ่ะมันก็ไม่ได้ยากหรอกทุกคนแต่มันเสียเวลาอย่างเดียวคือเราขี้เกียจมานั่งขุดว่ะจริงว่ะคิดเหมือนกันไหมแต่ผมรู้สึกว่าเวลาเราสร้างบ้านใต้ดินอ่ะมันดูแบบลึกลับอ่ะ <laughs> คือมันดูลึกลับมากเลยนะเว้ยนี่เลยเอาแค่นี้ก็พอละมั้งไม่ต้องทำให้มันยิ่งใหญ่หรอกถามว่าดินที่เหลือทำอะไรครับใช่ครับปกข้างบนไปเลยก็คือว่าเราจะพยายามทำให้ข้างบนมันดูสูงไว้ก่อนไว้แล้วก็เดี๋ยวด้านข้างไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งทีหลังก็ได้นะตอนนี้คือเราต้องการโครงบ้านก่อนแค่นั้นเลยแล้วก็ตรงข้างหน้าตรงนี้ทุกคนเราจะทำการทุบเป็นน่าจะประมาณ 4x4 น่าจะได้นะฮะซึ่งก็ เดี๋ยวนะนี่ราคาบ้านกูมันจะต่ำไปปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันต่ำเกินนะทุกคนมันต้องสูงกว่านี้ ขอเพิ่มดินหน่อยละกันนะครับขอเพิ่มดินหน่อยละกันนะครับอีกสักชั้นคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันต่ำเกินอ่ะมันต้องสูงกว่านี้เว้ยคือผมต้องการให้มันเดินสะดวกไงข้างในเราไม่จะต้องการให้มันดูแบบเดินแบบเทอะทะเกะกะโอเคเราก็ได้ทุบขึ้นไป1บล็อกนี่เลยแล้วออกมาเป็นทรงบ้านประมาณนี้เนี่ยผมเราก็จะทุบด้านข้างด้วยอย่างนี้เรียบร้อยทรงบ้านใหญ่ไปปะวะแป๊บนึงนะขอแก้ก่อนมันใหญ่ไปเปล่าว่า3บล็อกนี่ก็น่าจะโอเคแล้วนะเว็บจริงงั้นเราถมด้านข้างสักหนึ่งฝั่งแล้วกัน อ่ะถมกันก็ไปเลยครับขอโทษครับขอโทษครับเรื่องเราก็เพิ่มนี้มาเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วป่ะเพราะฉะนั้นเราทุบตัวนั้นออกก่อนตกแต่งใช่มันต้องมีการตกแต่งนิดนึง ว่าโธ่ทำออกมาซะเละเลยว่าไอ้เนี่ยเราได้มาแล้วทุกคนเป็นเส้นทางแบบนี้เนี่ยผมเลี้ยวเราก็จะขุดเข้าไปข้างในลึกเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเราชอบเลยเว้ยเราอยากได้ลึกแค่ไหนเราก็เอาลึกแค่นั้นเลยนี่เรียบร้อยแล้ววีเวฟก็น่าจะขุดเข้าไปประมาณนี้ถามว่ากี่บล็อกไม่รู้ <laughs> คือผมไม่รู้จริงไม่ได้กวนตีนด้วยคือผมไม่รู้จริงว่าผมขุดเข้าไปกี่บล็อกแต่ว่าคือตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันใกล้ไปใช่คือผมอยากจะทำให้มันลึกไปกว่านี้คืออันเนี้ยกลัวมันจะขึ้นไปชนแล้วมันจะไปชนฟาร์มอ่ะดูดิคือมันมีฟาร์มอยู่ข้างบนด้วยแล้วผมกลัวเจ้าตรงเนี้ยมันจะไปชนฟาร์มอยู่เอ้ยหรือว่ามันไม่ชนวะเฮ้ยเดี๋ยว ดูจากสภาพแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปลึกกว่านี้มันก็ดูไม่ชนนะเพราะความสูงของบล็อกมันก็3บล็อกได้อยู่นะ โอเคงั้นกูขุดเข้าไปลึกๆเลยแล้วกันคือตอนเนี้ยนะอยากจะมีพวกแบบ diamond เพชรอะไรเงี้ยแบบว่าเอามาทำเป็นแบบพลั่วเพชรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดูดิใช้พลั่วขุดกูรู้สึกลำบากลำบากเรียบร้อยแล้วตรงนี้เนี่ยผมจะเอาใส่ไว้ประมาณนี้ก็พอก่อนนะเราไม่ควรที่จะต้องใส่ไปให้มันมากทีเดียวใช่เราไม่ควรที่จะทำอย่างนั้นโอเคมาต่อไปครับผมสิ่งที่เราต้องทำเราต้องใส่เป็นเจ้านี่ฮะใส่เข้าไปเลยโอเคหนึ่งแค่นี้พอนะครับผมแล้วก็เราจะ craft โต๊ะ craft ขึ้นมาตามด้วยทำแผ่นพับครับใช่ครับผมแผ่นพับเนี่ยเราควรเอามาใส่ด้านข้างแบบนี้นี่ข้างบนด้วยเหมือนกันคือเราจะใส่แผ่นพับให้มันดูเป็นเหมือนแบบว่าบ้านทรงกลมอ่ะทุกคนคือเข้าใจอารมณ์ไหมคือแบบอย่างน้อยมันดูแบบทรงกลมหน่อยแบบหมุนอะไรเงี้ยแต่กูไม่รู้ว่ามันจะทรงกลมให้เราหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ว่ามันก็พอได้นะแล้วต่อมาเนี่ยเราต้องเอาบล็อกไม้เนี่ยผมมาปิดป๊าบเดี๋ยวนะปิดป๊าบแบบนี้ตามด้วยใช้ขวานเนี่ยขุดตรงกลางครับแล้วก็คลิกขวาล้อมรอบไปเลยนี่แบบนี้เห็นไหมแค่นี้เราก็จะได้ทรงออกมาเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบบ้านอ่ะเป็นแบบบ้านน่ารักน่ารักแล้วว่าที่เหลือเราทำยังไงฮะเราก็จะทำการปิดด้านข้างไว้โดยการที่วางบล็อกดินเนี่ยเอาไว้แบบคงแบบลักษณะคล้ายๆเดิมใช่มันก็จะดูแบบ smooth แล้วก็ดูดีขึ้นมาหน่อยมันอาจจะดูแบบเนียนกลืนไปกับภูเขาเนี่ยฮะซึ่งก็กูก็พูดเวอร์ไปแต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะทุกคนที่เราจะ ต้องรอมันเขียวก่อนเนี่ยมันเขียวมันก็กลับกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ออกก่อนเอาอันนี้ไปวางไว้ข้างในส่วนถามว่าข้างในทำหรือเปล่าเนี่ยครับข้างในก็ตาม step เนี่ยครับทำเหมือนกันใช่ก็ใส่เข้าไปเลยนี่เห็นไหมทำเหมือนกัน ก็จะได้ออกมาเป็นบ้าน มินเนี่ยนนะครับผมลักษณะแบบนี้นั่นเองมันดูดีป่าวะแต่มันก็น่าจะได้แหละโอเคมาก็ถือว่าใช้ได้ <laughs> สภาพนี้เรียกว่าใช้ได้ต่อไปเนี่ยเราจะมากำหนดห้องของเราเนี่ยซึ่งบล็อกเนี่ยพี่เวฟว่าเราจะทำเอาไว้ประมาณสัก4อันใช่ถามว่า4อันคืออะไรแบบนี้เลยทุกคนคือพี่เวฟเนี่ยจะขุดด้านข้างขึ้นมาเพิ่มเติมนะแล้วก็จะใส่เจ้าบล็อกไม้เข้าไปแบบนี้ นี่เห็นไหมพอเราใส่เข้าไปแบบนี้แล้วเนี่ยพี่เวฟก็จะเห็นไหมมันจะมีแบบเหมือนเห็นข้างในด้วยเราจะทำยังไงฮะแกะสลักไหมไม่ต้องฮะเราใส่ไว้แบบนี้แหละง่ายๆใส่ไว้แบบนี้เลยแล้วก็ต้องขุดไหมก็ต้องขุดอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องขุดอะไรขนาดนั้นก็ได้ตอนนี้เนี่ยเราก็แค่ไปหาห้องแล้วก็ทำห้องของเราขึ้นมาสักห้องแต่ว่าเราต้องกะระยะก่อนนะซึ่งระยะที่เวียบเนี่ยจะทำการกะระยะก็น่าจะเป็นระยะนี้เลยทุกคนประมาณสัก5บล็อกใช่ก็จะมี1 2 3 4 5แล้วเราก็จะวางบล็อกที่6ตรงนี้เว้ยตรงนี้เลยใส่นี่เข้าไปนี่ก็จะเป็นระยะแบบนี้ก็คือ5บล็อกเนี่ยเราจะต้องเว้นตรงกลางให้เป็นเลขคี่ถามเป็นเลขคู่ได้ไหมไม่ได้ครับมันต้องเป็นเลขคี่เท่านั้นซึ่งก็เราจะใส่ไปเดี๋ยวนะทำไมมันรู้สึกอุ้ยเอาไปอีกสักรอบดีกว่าเนาะเดี๋ยวนะไอ้นี่กูจะพังแล้วอ่ะดูดิ <laughs> สภาพน้องคือแบบน่าสงสารมากอ่ะมาเราได้ใหม่มาแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงโอเคเดี๋ยวพี่เอฟเนี่ยขอเคลียร์พื้นที่แล้วก็เคลียร์ทุกๆอย่างออกจากห้องนี้ก่อนแล้วกันมันจะได้แบบรวดเร็วไงมันจะได้เสร็จใน EP เดียวเลยทุกคนเรียบร้อยเป็นไงเนี่ยคือผมได้ทำการขุดด้านข้างออกแล้วก็ใส่เป็นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถามว่าเราจะทำยังไงต่อใช่ฮะตาม step คือเราจะทำเป็นแบบว่าพื้นตรงนี้เป็นหินก็ได้แล้วที่เหลือเนี่ยเราจะเป็นไม้ก็ได้ซึ่งพี่เนี่ยก็จะทำแบบนั้นเนี่ย เราจะใช้เป็นหินใช่ก็ใส่ไปให้สุดเลยใส่ไปเลยใส่ให้เต็มนะใส่ให้เต็มนี่เลยยัดไปเลยโอเคแล้วจากนั้นเราจะทำยังไงใช่ฮะเราจะวางโต๊ะ craft ไปหนึ่งอันตามด้วย craft ขึ้นมาเป็นประตูเดี๋ยวนะจำด้วยว่าในบ้านเรามีอุ้ยแมวอะกลัวอ่ะปิดไว้ก่อนเดี๋ยว monster เข้ามากวนต่อไปเราต้องทำไงเราจะวางบล็อกไม้เนี่ยผมขึ้นมาเลยใช่ถามว่าเปลืองไหมโคตรอะ <laughs> คือวิธีนี้ไม่แนะนำสำหรับคนที่ขี้เกียจตัดไม้นะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่เปลืองแบบเปลืองสุดๆอะใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยไม้พวกนี้ไม่เป็นไรอะยังไงเราก็สามารถไปตัดใหม่ได้อยู่แล้วใส่เข้าไปเลยต่อไปเราต้องทำไงเราก็ต้องคลิกขวาที่ไม้นะครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นไม้ที่แกะสลักแล้วจนแล้วหมดใช่นี่พอเราทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ห้องมาประมาณนี้เดียวต่อไปเราต้องใส่ detail รายละเอียดของบ้านของเราด้วยซึ่งก็ตาม step ครับตรงเสาเนี่ยเราจะใส่แบบนี้ให้หมดเนื่องจากว่าอะไรบ้านมินเนี่ยนเนี่ยมันจะต้องแบบเขาเรียกว่าบ้านอะไรวะบ้านคนแคระคือมันจะต้องมีแบบทรงๆเนี้ยไว้ให้หมดทั้งบ้านไว้ทุกคนมันจะดูดีมากใช่แต่ความจริงมันไม่ต้องสร้างอย่างเงี้ยมันสร้างแบบนึงแต่ผมจำไม่ได้แล้วเราไม่ได้ศึกษามาก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปโอเคใส่ให้ครบทุกอันนะนี่ เราก็จะได้ทรงบ้านมาแล้ว นี่แหละนะมันคือทรงบ้านของเราถามว่าต่อไปเราต้องทำยังไงเนี่ยผมต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำแบบนี้เลยทุกคนหาที่ที่เราจะขุดเป็นห้องซึ่งพี่เว็บจะเลือกฝั่งเรียกอะไรล่ะเลือกฝั่งนี้ใช่ครับเราก็จะขุดเข้าไปก็เดี๋ยวอุ้ยดบเหล็กด้วยผมครับนี่ผมก็จะทำไว้ในห้องนี้เนี่ยซึ่งห้องนี้เนี่ยเราก็ต้องการแบบขนาดไหนก็แล้วแต่ทุกคนทุกคนสามารถขุดได้ตามใจชอบอยากจะได้เล็กก็ขุดเล็กอยากจะได้ใหญ่ก็ขุดใหญ่ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนใช้เวลาไม้เท่ากันขอขุดก่อน ก็อย่าได้สงสัยไปเลยนะฮะว่าทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนี้เอาขุดอยู่ไม่ใช่เหรอมาอยู่ตรงนี้ได้ไงก็ใช่ฮะขุดเสร็จแล้ว <laughs> ไอ้ที่มายืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เลยนะของเต็มลกตัวเอ้ยอย่า นี่เนี่ยโดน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 อย่านะอย่านะอย่า creeper เข้ามานะไหนดูซิทุกคนนี้เลยบอกเลยว่าผมเนี่ยได้ขุดไปทั้งหมด2ห้องฮะใช่ขอปิดไว้ก่อนอันตรายนี่ห้องแรกเนี่ยผมจะเป็นห้องโถงแบบนี้ซึ่งไอ้ห้องตรงนี้เนี่ยพี่เวฟจะเอาไว้ทำเป็นคุณเรียกว่าอะไรนะเก็บกล่องใช่ครับคือห้องนี้เนี่ยผมจะเอาไว้เก็บกล่องไว้แบบว่า item อะไรต่างๆเราก็สามารถเก็บในห้องนี้ได้ส่วนในห้องนี้เนี่ยผมเป็นห้องตรงข้ามเนี่ยเราก็จะเอาไว้ทำแบบพวกเตาเผาใช่ก็จะมีเตาเผานู่นนี่นั่นนู่นนะซึ่งก็ข้างในผมก็จะขอเปลี่ยนเป็นบล็อกไม้ละกันใช่เพราะยังไงเนี่ยเราก็ไม่ได้จะเอาบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลักอยู่แล้ว นี่เลย ใส่ครบเสร็จทุก2ขบวนแกนต่อไปเนี่ยผมรอเอาโต๊ะ craft มาก่อนเดี๋ยวพื้นตรงนี้เราเปลี่ยนแน่แต่ผมอยากจะเปลี่ยนพื้นให้มัน อยากจะให้มันดูดีกว่านะทุกคนคืออยากได้ไม้ birch มากไม่ใช่ไม้ birch เขาเรียกว่าไม้อะไรนะอยากได้ไม้สนมากอ่ะเนี่ยมันไม่มีไงโอเคมาเราเอาโต๊ะ craft เนี่ยผมจะคือโต๊ะ craft เนี่ยผมว่าเราวางไว้ตรงพื้นน่าจะ work ที่สุดแหละโอเคเดี๋ยวเราค่อยแก้ทีหลังก็ได้ผมจะเอาวางไว้ตรงพื้นทั้งสองห้องเลยนะเนื่องจากว่าเวลาเรามาอย่างเงี้ยผมไม่อยากใช้มันรกห้องเว้ยต่อไปเราจะ craft เป็นหีบนะครับเพราะว่าห้องนี้เราเก็บหีบเนาะผมจะ craft ไว้ประมาณสัก16 อันก็16 อันแล้วก็ ต้อง craft ป้ายขึ้นมาด้วยนะชิบหายแล้ว craft ไปทำไมวะเนี่ยโอเค craft ป้ายขึ้นมานี่เลยปักไว้หน้าห้องเก็บของ นี่ก็ เตาเขียนวะเตาเผา <laughs> เดี๋ยวกูเขียนถูกปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูเขียนถูกปะเนี่ยเอ้ยถูกต้องถูกต้องแม่เราก็ดูฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยมาเดี๋ยวเราวางนี่ก่อนเนี่ยโต๊ะเนี่ยไม่ใช่โต๊ะเขาเรียกว่าอะไรหีบ ก็จะวางไว้เต็มห้องนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะทุกคนว่ามันจะลงตัวพอดีเลยเห็นไหมเนี่ย3บล็อก3บล็อกเพราะฉะนั้นเราต้อง craft ให้เต็ม2 4 6 8โอเคอีก8อัน craft ขึ้นมาอุ้ยไม่พอด้วยทุกคนขาดหีบหนึ่งโอเคมากู craft ให้พอฮะใส่เข้าไปเลยเรียบร้อยเราก็จะได้ออกมาเป็นทรงลักษณะแบบนี้แล้วก็ชิบหายแล้วประตูเรายังไม่ได้แก้ว่ะอุ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนพื้นกันวะ เราจะเอาพื้นเป็นแบบไหนดีเอาเป็นแบบหินไหมหินธรรมดาก็ได้ไหมแก้หน่อย เสร็จแล้วทุกคนหลังจากที่เราได้เปลี่ยนพื้นบ้านกลายเป็นหินโอ้โห อ่ะเรียบร้อยปักท็อตเข้าไปเพิ่มความสว่างสวย <laughs> คือมันก็มืดเกินอ่ะเนาะไปเดี๋ยวเราไปเอานี้ก่อนนะผมซื้อจำได้ว่าบ้านเรามันมีไอ้เจ้าประตูใช่ครับบ้านเรามันมีประตูด้วยโอ้โหไอ้นี่เวลากูคิดไปนี่แบบยาวนานมากเนี่ยประตู2อันมันเหมือนจะมีเหลืออยู่อันหนึ่งเนี่ยอีกอันหนึ่งโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าเราควรที่จะต้องแยก item ได้แล้วล่ะทุกคน คุณสงสัยสิว่าไอ้พี่เวฟรู้จักแยก item ด้วยใช่ฮะเรารู้จักแยก item แล้วทุกคนไปแยก item กันดีกว่าใส่นี้ไปก่อนใส่นี้เข้าไปก่อนมีประตูนี่เอาไว้เท่ๆเฉยแล้วก็เราจะมาแยกของกันโดยซึ่งเราจะมาแยกเป็นแต่ละประเภทเอาไว้นะฮะก็น่าจะต้องแยกเป็นแบบว่าไม้ก็อยู่ส่วนไม้นู่นนี่นั่นโน่นก็อยู่ส่วนนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันควรที่จะต้องแยกไว้อย่างเช่นอย่างเงี้ยแยกไว้อย่างเงี้ยแล้วก็หินเนี่ยเราก็ควรที่แยกไว้ก็มีหลายแบบเนาะหินเอ้ยหินนี่ผมว่าเอาตัวนี้เป็นหินแล้วก็เอาตัวนี้เป็นหินหลายแบบดีกว่าแล้วก็จะมีกล่องเก็บดินอ่าฮะใช่แล้วคนที่แยกได้แล้วแต่ตอนนี้เราต้องการหนังสัตว์เพื่อที่เราจะทำเป็นแบบป้ายไงมันคนที่มีป้ายทุกคนบ้านคนที่มีป้ายไหลโลเน่มีว่าหนังสัตว์ที่เหลืออยู่โอ้ดูจากสภาพแล้ว ไม่น่าเหลือแม้แต่อันเดียวอะไม่เป็นไรเหมือนเราคุ้นๆว่าเราจะเจอม้าอยู่ <laughs> แล้วก็ part ที่แล้วเนี่ยมีน้องๆคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะคือหลายคนเนี่ยบอกว่าพี่เวฟครับถ้าเกิดว่าพี่อยากจะได้โชคลาภเนี่ยแลกของกับ NPC ไปเรื่อยๆก็ได้ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันเนี่ยสำหรับข้อมูลแต่ตอนนี้เราขอทำบ้านก่อนเนาะเดี๋ยว part หน้าเราค่อยเอาไปตะลุยต่อ ขอบคุณครับเอามันทำไมรู้สึกว่าม้ามัน drop น้อยจังวะ อ่ะดูนะดูนะไอ้วัวตัวนี้อาจจะ drop สัก2อันนะ น่าเห็นว่าคือวัวมัน drop 2อันน่ะมันดีกว่าเยอะเลยอ่ะขอโทษนะวัวน้อยนะตายแล้วเรียบร้อยไม่ drop โอเคไปกลับบ้านดีกว่า ไหนดูซิว่าเรามีแท่งไม้เหลือหรือไม่โอ้ไม่น่ามีหมดทุกคนแล้วก็มีหินเดี๋ยวเราลองของไปแยกกันหน่อยไหมเอาไปแยกเลยเก็บไปมั่วๆเลยก็ได้ทุกคนแล้วลองไปแยกดูว่าผมเนี่ยจะแยกออกมาเป็นยังไงเว้ยคือ item มันก็ดูแบบเทอะทะและเกะกะและดูกากอ่ะขอ craft นี่ก่อนแล้ว torch ไม่ใช่ torch เขาเรียกว่า stick ใช่อะไรไม่จำเป็นเราทิ้งได้ไหมนะโอ้จำเป็นทุกอย่างเลย อ่ะงั้นก็เก็บไว้ก่อนก็ได้อันนี้เก็บมาแล้วก็ craft เป็นกรอบรูปแบมได้มาทั้งหมด4อัน <laughs> ของแบบนี้มันต้องลองติดกันแล้วทุกคน มาเลยขอลองติดหน่อยติดนี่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 เรียบร้อยอะติดนี่ครับ <laughs> ติดนี่อะไรนักหนาโอเคนี้ใส่เข้าไปครับเป็นหินแล้วก็ผมจะใส่หินเรียบไปด้วยหินอันนี้เข้าไปด้วยอุ้ยหินมันมีหลายแบบนะ ใส่เข้าไปเลยเรามีหินหลายชนิดนะฮะแล้วก็ก้อนกรวดก้อนกรวดนี่น่าจะอยู่ในหมวดของดินเนาะ กล่องดินดินอยู่ในนี้ใส่เข้าไปเป็นดินแล้วก็เป็นก้อนกรวดใส่เข้าไปด้วยนะครับส่วนไม้ก็ตาม step นะครับแล้วก็จะแยกเอาไว้นี่เลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับไม้เราก็ควรที่จะเก็บมันไว้ในนี้หินก็เหมือนกันอันนี้เราก็แยกไว้ในนี้โอเคเรียบร้อยอันนี้เราจะไว้เก็บอะไรอันนี้ผมว่าเราไว้เก็บ food ด้วยอะไรก็ตามที่มันเป็นอาหารหรือว่า item ที่สามารถกินได้เว้ยควรที่จะอยู่ในนี้ใช่ควรที่จะอยู่ในนี้มากๆเลยเดี๋ยวนี้อันนี้ดินเหรออันนี้อะไรก้อนกรวดเอามาใส่ในนี้โอเค21อันอันนี้ก็เริ่มมีอาหารที่เราแยกไปละโอเค เริ่มแยกเป็นสัดส่วน ส่วนอันนี้เราก็ไว้เก็บพวกแร่ก็ได้ก้อนหินเหล็กไฟก็เกี่ยวเนี่ยแล้วก็เกี่ยวกับอุปกรณ์เหมืองก็ได้เป็นของพวกนี้แล้วก็ไอเทมอย่างเช่นหนังสือเนี่ยเราก็ต้องแยกเหล็กไฟอยู่ในกลุ่มเหมืองแผนที่อยู่ในกลุ่มเหมืองนะครับแล้วก็ ไอโพเดียมมันควรที่ไปอยู่ในอะไร ในไม้เหรอในไม้ผมว่าไม่ใช่อะมันควรที่อยู่ในไอเทมจิปาถะถือว่าเราเอาตรงนี้เป็นจิปาถะแล้วกันเนาะจิปาถะมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นกรรไกรเนี่ยครับผมแล้วก็เตาเผาต่างๆที่เราไม่ได้ใช้หีบต่างๆที่เราไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้คือเราจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆที่มันแยกหมวดหมู่ไม่ได้แบบชัดเจนเราก็จะเอามาใส่ไว้ในกล่องนี้โอ้โหง่ายดายมากอ่ะ เป็นยังไงโอ้โหการสร้างบ้านเดี๋ยวว่ามีเตาเผามีห้องเก็บของเรียบร้อยฮะแค่นี้เราก็จะได้บ้านใต้ดินที่เก็บของได้มากกว่าบ้านหลังนี้ที่หลังเบลเลอร์เลย <laughs> ไอหลังนี้สร้างใหญ่แต่ทำอะไรไม่ค่อยได้ว่ะเนี่ยสู้หลังนี้ก็ไม่ได้ดูดิหลังนี้เล็กๆอ่ะแต่ว่าแบบได้เยอะได้เยอะเก็บได้เยอะถามว่าไอหลังนี้เก็บได้เยอะไหมก็ได้เยอะแหละแต่เราแค่ไม่เก็บมันแค่นั้นเอง <laughs> โอเคสรุปแล้ว part นี้เราได้แค่บ้านนะครับผมทุกคนก็ได้ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาบอกได้เลยนะครับก็ตอนแรกจะสร้างบ้านหลังใหญ่กว่านี้แหละให้น้องๆแต่ว่าเรายังไม่มีต้นสนใช่เพราะพี่เวฟจะถนัดการสร้างบ้านแบบต้นสนมากกว่าคือบ้านแบบนี้ผมคือรู้สึกว่ามันดูขาดสีสันไปหน่อยเว้ยคือมันควรที่ต้องมีต้นสนแบบมาใส่สวยๆคือก็ใจอารมณ์อะ แต่ว่านี่มันไม่ค่อยมีผมก็เลยไม่ชอบผมเลยยังไม่อยากจะสร้างบ้านแบบใหญ่เต็มที่ยัดเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวใส่เต็มมันนะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะหินเยอะมากเดี๋ยวเราค่อยทำกล่องแยกก็ได้ถ้าอะไรมันมากจนเกินไปเนาะ ฝากไว้ด้วยนะดิน thanks you แค่นี้เราก็มีห้องเก็บของแล้วโย้ โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะEP นี้มาแบบแป๊บๆใช่เอาแค่บ้านหลังเล็กๆเล็กๆไม่ต้องไปสร้างหลังใหญ่หรอกเล็กๆพอเล็กๆพอนี่แหละสิ่งที่เราชอบอ่ะปิดไว้แล้วก็นอนซะ สบายใจ โอ้ชีวิตข้า